พกอาวุธเดินไปตามถนนขู่ขอเงินคนไปทั่ว เวลาใครไม่ให้ตะโกนด่าครับ แม่ของในแบงค์ว่ายังไงรู้ไหมครับ แม่ในแบงค์
มันหลายชั้นเหรอลูก
ปกป้องลูกมาก
ฮะมันมีหลายอันอยู่นะแม่ว่าแม่แยกออกมาก็ได้นะไม่ต้องแย่งกันนะ
แม่ไม่ยอมเซ็น
ฮะ เดี๋ยวแยกออกมาให้ก็ได้นะลูกทำไมแบ่งแบ่งกันนั่งดิ มันมีหลายอันอยู่นะมามันนี่มาแม่เอาออกให้อะ
ยังไงอะ
แบ่งกันนั่งสิลูกมา
ที่ว่าวครับ
มา
ปล่อยให้ลูก
มาแบ่งกันนั่งเลยเลยมา
ได้ยังไงชาวบ้านก็
มาแล้วแบ่งกันนั่งแล้ว
ตำรวจหรือที่ช่วยเหลือหน่อยครับ
มาเร็ว มาเร็วๆแบ่งแบ่งกันเร็ว
อยากกินน้ำขวดก็กิน
ๆโอ้หงาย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 
บางวันเนี่ยอยากเอาเบียร์ก็เอา บางทีสองสามคนเราก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะไปกินเองแล้วมันจะไปขายต่อหาตังค์ไปไม่รู้นะ ญาติก็ไม่ใช่เดี๋ยวอยากจะมาเอาก็มาเอาอยากจะดูเรา
โอ้ไม่เคย
ที่ไหนมาถึงหน้าร้านก็ ขอตังค์ แต่เราก็ต้องให้มันแบบคุณครูอะ
มา
เราก็บอกว่ามันก็ไม่ได้นะ มันไม่ได้การหรอกมันมันรู้มาก
มา มาแม่ยกให้มา อ่ะแบ่งกันกับมินี่อ่ะอ่ะอ่ะคนละอันคนละอัน อ่ะคนละอันอ่ะ
เขารู้ทุกอย่างนะ
อ่ะ
นี่คือในมุมของผู้เสียหายที่เดือดร้อนนะครับ
อ่ะ
คุณไกด์เดินทาง
อ่ะแบ่งกันอ่ะสามอันแหละอ่ะมินี่ไปนั่งไป
บ้านในแบงค์
มินี่ไปนั่งแล้ว
จากร้านของเจ๊เล็กสิบเมตร
ไปมินี่ไปนั่งเลยจะเอาไหนเลือกเอาเลยทีนี้อ่ะ
บ่อยมากเลยนะเดิน
อ่ะแล้ว
กินฟรี
เอาไหนเลือกเอาเลยเร็ว
ไปเจอแม่ในแบงค์อ่ะ
ไปแล้ว มีไม่งอนสิลูก
ที่หลายคนคาใจตกลงแล้วยังไงกันเนี่ยคุณแม่ คุณแม่บอกแบบนี้นะ แบงค์เป็นลูกคนเล็ก
โอ้ยอ้อนเหรอลูกเอาละค่ะว่าเนี่ยอ้อนครับผม
เมื่อก่อนลูก
ไอ้หมูว่า
ก็เป็นคน
ทำท่าน่ารักอะ
แต่พอ
มีวิ่งหมูวิ่ง อ่ะ
ไปยุ่งกับยาเสพติด
อันนี้วิ่ง
ผลกระทบคืออาการทางประสาทมันเกิดขึ้นตามมา